บรรยากาศยามเย็นนะครับคุณผู้ชมวันนี้มีรำแก้บนนะฮะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา
โอ้โห
ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล
มีน้องปุ๊ยาชิแล้วก็น้องหมิวนะครับ
เอ้ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ้ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มา
อะไรมารถอะไรมาหนู เฮ้ยไม่น้อย เข้าตรงไหนเข้าตรงไหน โอ้นี่นะฮะรถ มาส่งอะไรเนาะ เปิดได้หรือเปล่า เขาไม่ได้เปิดตรงนี้เปิดอีกด้านหนึ่ง อะไรมาเนาะโอ้แอบดูตรงนี้เหรอ แอบดูตรงกระจกก็ได้เหรอ ไหนมองเห็นไหมมองเห็นไหม โอ้อะไรอ่ะข้างในอ่ะ โอ้ยสวยจัง
ป้าไปดูตรงนี้
ไปดูทางนี้เหรอคะ โอ้ มันคืออะไรหนูมันคืออะไรทำไมสวยจังอ่ะ โอ้ยสวยเนาะ
ใช่
ว้าว สวยจังเลย
นอนนอนตั้งนาน
หืม
มีนี้ด้วยนะ
เอามีอะไรด้วยอ่ะ อ้าว อันนี้เขาใช้ทำอะไรอ่ะ
ไปช่องแข่ง
ให้นอนเล่นเหรอ อ้าวทางนั้นเรามานอนเล่นสองคนดีกว่าอ้าวที่นอนของเราก็เป็นแบบนี้นี่เอง
สีชมพู
สีชมพูด้วย
หรืออันนี้
นุ่มไหมนุ่มไหม
หนู
เออ แล้วขอเขาได้ไหมเนี่ย เนี่ยเราขอเขากลับไปเล่นที่บ้านเราได้ไหมอ่ะ เขาจะให้เราหรือเปล่า
นี่ไงบ้าน
เขาจะให้เราหรือเปล่าเนาะไว้ไปนอนเล่นไงเนี่ย
เราขอนอนตรงนู้นนะ
ไหน
นู่น
โอ้อันนี้ไม่ได้อันนี้เป็นห้องของป้าอ้วน
อ้วนไม่อยู่
<laughs> อันนี้เขาเรียกที่นอนกี่ฟุตครับ
ห้าฟุตครับ
ที่นอนห้าฟุตนะฮะ พร้อมเตียงนอน แล้วก็ตู้
ตู้แป้ง
ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งคือครบครบชุดเลย
พี่เอาตัวนั้นมาดิ
อ
อีกืบานหนึ่งอ่ะ
ม
อีกบานนู้นเหรอ
โอ
โทษนะครับ
้ น่านอนเนาะมินน้อยเนาะ เนาะ น่านอนเนาะ
เรียบสวย
น่านอนไหม
น่านอน
อืม น่านอนจังเลย
โทษครับ
เอานอนตรงนี้ก็พอแล้ว <laughs> เออ เอ้ย
มีดอกไม้ด้วย
เออ
แล้วก็มีนี่ด้วย
อ่ะอันนี้ไม่ได้ อันนี้เป็นไม่ใช่ของเล่นวางไว้ก่อน
อันนี้มันเป็นของผู้ใหญ่
ของผู้ใหญ่ใช่ถูกต้อง วางไว้วางไว้วางไว้ เดี๋ยวโดนมือ มือขาดเลยนะ ถ้าโดนมือเนี่ยน่ะ ไม่เอาไม่เล่น
มีอะไร
อันนี้ก็ของผู้ใหญ่ไม่ใช่ของเด็กวางไว้เลย อันนี้มาจากร้านที่ไหนครับ
แสงรุ้งครับ
แสงรุ่งวานอน
ครับผม
อ๋อ ร้านเดิมร้านประจำที่มาส่งทุกรอบนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมนะครับ
ใช่ครับ เราเราไปแสงรุ้ง
พี่ขยับออกไปก่อนใส่วานไม่ได้เอาวานออก
เป็นสีเขาเรียกสีอะไรเนาะสวยจัง
เอาวานนอนลง
สีที่เราชอบเลยนะแบบเนี้ย
ตัวนั้นด้วยนะออกเลย
เป็นสีไม้อ่อนๆนะครับ ออกสีน้ำตาลสีครีมนะคุณผู้ชมนะ
ลุงเสือไปนอนกัน มืดแล้วลุงเสือไปนอน
ไม่นอนที่ไหนลูก
นอน
ไปไปให้มันพ้นเอ็น
อ่ะจะตามลุงเสือให้ไปนอน เอา นี่เหรอที่นอนของเรา
ไม่ไม่
<laughs> อีกแล้วเหรอ โอ้ย
เรานอนตอนกลางคืนเดี๋ยวเราไปปิดไฟก่อน ปิดไฟ
ปิดไฟแปะ อ้าว ปิดประตูบ้าน อ้าว โอเค แค่นั้นแล้วพอแล้ว ต้องล็อกด้วยเหรอ กลัวเขาก็ขโมยของแล้วไง ต้องล็อกด้วยเนี่ย โอเค ไม่มีใครเข้ามาได้แล้วบ้านเราอ่ะ บ้านเรานี่แปลกเนาะ ล็อกเสร็จแล้วก็มานอนข้างนอกเนาะ <laughs> อ่ะนอนเอาหัวไปทางไหนอ่ะ
ตรงนี้ไง
ไหนอ่ะนอน
นี่ หมอนอยู่นี่
หมอนอยู่นี่เหรอ อ๋อ
อันนี้ของเล่นเอาไว้ให้แมวเล่น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นอนดีกว่าถึงเวลานอนแล้ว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  โอ้ย ที่นอนเราสบายจังเลย นุ่มไหม
นุ่ม
เออ ก็นุ่มไปอีกอย่างหนึ่งเนาะ
ไม่ไม่มีหมอนข้างด้วย
ไม่มีหมอนข้างซะด้วยทำไงเนาะ เราต้องมีตังค์ไปซื้อเราถึงจะมีหมอนข้างเนาะ แล้วหลับจริงๆหรือยังอ่ะ เราจะหลับจริงหรือยัง
หลับปลอม
หลับปะ เขาเรียกว่าหลับหลอกๆพูดใหม่ดิ
หลับหลอกหลอก
อ่าไม่ใช่หลับปลอมเฮ้ยหลับปลอม
เดี๋ยวแม่ไปกวาดบ้านก่อน
ฮะ
กวาดบ้าน
ตื่นแล้วเหรอเพิ่งจะนอนตะกี้นี่เองแล้วยังไม่ได้หลับตาเลย
เดี๋ยวกวาดบ้านก่อน
ยังไม่ได้หลับตาเลยจะไปตื่นไปกวาดบ้านอีกแล้วโอ้ย ไหนอะกวาดบ้านยังไงคะ
เสร็จแล้ว
<laughs> โอ้ ไม่มีไม้กวาด
นั่นไงไม่กวาด
อ้าวนั่นเหรอไม้กวาดอ๋อเดี๋ยวกวาดบ้านเราก่อนถ้าอย่างนั้นน่ะ
อืม
อืม อ่ะกวาด
มันยาก
มันยาก
ยากต่อ
<laughs> ก็มันสูงไงมันสูงเท่าตัวหนูแล้วไม้กวาดเนี่ย
มันมันไม่สูงเท่าอันนี้อ่ะ
อืม
เดี๋ยวเราไปซื้อใหม่ก็ได้นะ
โอ้มีตังค์เหรอคะ
นู่นนู่น
ไม่ต้องไปเอามันไม่เอาไม่มันเลอะเทอะออกอย่าออกไปข้างนอก
นู่น นอนฝันดีฝันดี
อืม พอแล้วพอแล้ว
นี่ไงหมอนข้าง
อ๋อหมอน หมอนข้างทำไมมันเล็กจังเลยอะคะ
ต้องดู
โอ้ย อ่ะนอนก็นอน
เดี๋ยวเอาหมอนข้างมาให้น้องเสือด้วย
มีด้วยเหรอมีกี่อันหมอนข้างอะ
สอง
มันหยิบได้หรือเปล่า
นี่
โอ้ยหมอนข้างอะไรหนักจังเลยไม่เอาไม่เอา มันจะบาดมือนะเนี่ยมันอาจจะคมก็ได้นะ
อันนี้ของลุงเสือนะ
โอ้ยหมอนข้างอะไรเป็นอย่างนี้เนาะหมอนข้างเนี่ยฮะ
อันอันนู้นมันของลุงเสือแน่
โอเคอ่ะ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 หมอนข้างก็หมอนข้างตามใจ โอ้ยนอนกอดหมอนข้างนะฮะ สำหรับคลิปนี้ลุงเสือและมินน้อยบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ